สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก งานเคลือบ ใส่ชุด สูบมือล่องล่างนะครับ ถัง32 มิล นี่ตัวนี้เป็นทรง ที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงวินเชสเตอร์คานเหวี่ยงนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.